ทีนี้เรามาดู TikTok กันบ้างนะครับก็อย่างที่เราได้เห็นภาพไปนะครับว่าทางด้านของ CEO หน้าหล่อนะครับชาวสิงคโปร์อายุ 40 โจโซจีนะครับแต่ว่าถ้าเขียนแบบฝรั่งก็โชจีโจเนี่ยนะฮะก็เข้าไปนะครับแถลงต่อหน้าคอนเกรสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยที่บอกนะครับว่าณเวลานั้นเนี่ยผลในการสร้างความเชื่อมั่นของ TikTok นะครับต่อทางการสหรัฐเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่มากนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเว็บไซต์ของ Bloomberg นะครับรายงานบอกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับ TikTok นี้ช่วยทำให้เข้าใจที่มาของความร่ำรวยของ ZhangYiming ก็เป็นหนึ่งใน co-founder หรือว่าผู้ร่วมก่อตั้งนะครับของ ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok เนี่ยนะครับซึ่งมีอายุเพียงแค่ 39 แค่นั้นเองคืออ่อนกว่า CEO ของตัวเองก็คือโจโซจีเพราะโจโซจีเนี่ย40 ปีนะครับโดยที่ Bloomberg Billionaires Index ระบุว่าโจได้มีการอธิบายโครงสร้างบริษัทระหว่างการนะครับขึ้นให้การต่อสภาคองเกรสนะครับบอกว่าผู้ร่วมก่อตั้ง ByteDance คือท่านนี้แหละครับ ZhangYiming เนี่ยนะครับถือหุ้นของ TikTok เนี่ยอยู่ประมาณ 20% ตัวเลขนี้ถือว่าต่ำกว่าการประมาณการของรายงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับนั่นอาจจะมีความหมายว่าทำให้ความมั่งคั่งของ ZhangYiming เนี่ยอยู่ที่ 42,300 ล้านดอลลาร์อิงจากมูลค่าเดิมที่คนเชื่อกันว่าใช่ ที่ <coughs> อยู่ที่ประมาณ 220,000 ล้านดอลลาร์นะครับก็คือประมาณ 5 เท่าเลยทีนี้ตัวเลขประมาณการตรงนี้ก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณ 13,000 ล้านดอลลาร์จากช่วงกันยายนของปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่สตาร์ทอัพรายใหญ่ที่สุดในโลกนะเริ่มต้นซื้อหุ้นคืนกลับไปนะครับประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์ทีนี้ครับ2ปีที่แล้วมูลค่าหุ้นของ TikTok ที่จางถืออยู่เนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์ทำให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในเอเชียมีรายงานบอกว่านักลงทุนยินดีที่จะซื้อหุ้นในส่วนนี้เป็นมูลค่า 400,000 ล้านดอลลาร์เลย <coughs> ช่วงที่ผ่านมาครับ ByteDance บริษัทแม่ TikTok ที่ปักกิ่ง ต้องจัดการกับปัญหาที่นอกเหนือไปจากอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อที่สูงขึ้นส่งผลกระทบต่อบริษัทนะครับเทคโนโลยีด้วยนั่นคือข้อหาเกี่ยวกับการสอดแนมข้อมูลพลเมืองสหรัฐผ่านแพลตฟอร์ม TikTok ของบริษัทนะครับซึ่งตัวเลขล่าสุดบ่งชี้นะครับว่ามีผู้ใช้เนี่ย150 ล้านคนในสหรัฐก็คือประมาณเกือบครึ่งประเทศแล้วฮะสหรัฐก็มีพลเมืองประมาณ325 ล้านคนซึ่งส่วนนี้ <coughs> นำไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลนะครับที่จีนแล้วก็เรื่องของภัยคุกคามทางไซเบอร์สหรัฐเองครับ <coughs> จึงเริ่มต้นเตรียมที่จะแบน TikTok ถ้าบริษัทนั้นไม่ยอมออกจากบริษัทแม่พูดง่ายๆ TikTok เป็นบริษัทลูกของ ByteDance นะครับก็พยายามกดดันให้เอา TikTok เนี่ยออกจากบริษัทแม่เสียทีนี้ช่วงเวลา 4 ชั่วโมงครึ่งเลยนะครับที่ทางด้านของโจโซจีขึ้นชี้แจงกับสภาคองเกรสในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเจ้าตัวคือโจนะครับปฏิเสธเรื่องที่ถูกกล่าวหาพร้อมปกป้องบริษัทแม่อย่างเต็มเหนียวเลยนะครับทาง แดนอีฟส์ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์จาก Wedbush Securities ที่นิวยอร์กบอกว่า TikTok ติดอยู่ในสงครามชักเขย่อทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีนในขณะที่นาฬิกาก็เดินเข้าสู่การแบนของสหรัฐการบังคับขาย <coughs> ซึ่งความกลัวก็คือผู้บริโภคสหรัฐเนี่ยเริ่มต้นเบื่อแล้วครับกับการควบคุมเรื่องเกี่ยวข้อมูลของจีน ส่งผลกระทบต่อมูลค่าการรับรู้ของ TikTok ซึ่งในมุมมองของ East เนี่ยถือว่าเป็นเกมโป๊กเกอร์ที่มีความการเดิมพันสูง ความมั่งคั่งของ Bloomberg นะครับแก้ไขการประมาณการนะครับมูลค่าสุทธิของ ZhangYiming เพื่อสะท้อนความเป็นเจ้าของที่ระบุได้นะครับที่ระบุเอาไว้และการประเมินมูลค่าของ ByteDance ที่ลดลงไปด้วย โจเซลจีครับได้อธิบายบอกว่า ZhangYiming นะครับในฐานะที่เป็นผู้อดีตผู้เป็นผู้ก่อตั้งถือหุ้นส่วนใหญ่ TikTok 20% ในขณะที่อีกคนหนึ่งครับเป็น co-founder มีชื่อว่าเหลียงหรูโปนะครับถืออีก 1% ด้วยกันทำให้เหลียงหรูโปมีมูลค่าทรัพย์สินที่ 2,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนที่เหลือเป็นของนักลงทุนสถาบันครับที่ 60% พนักงานบริษัทอีก 20% ด้วยกันอย่างไรก็ตามครับสัดส่วนส่วนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับจากทาง ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ TikTok นะครับขณะเดียวกันถึงแม้ว่า ZhangYiming เองจะไม่ได้เข้ามาจัดการการดำเนินงานประจำวันของ ByteDance แล้วแต่ว่าหุ้นของผู้ก่อตั้งแน่นอนโดยธรรมชาติเลยก็มีสิทธิ์ในการออกเสียงเพื่อถ่วงดุลเป็นแนวทางปฏิบัติทั่วไปแล้วครับในอุตสาหกรรมซึ่งโจบอกว่า <coughs> น่าจะทำให้พวกเขามีอำนาจมากขึ้นในการตัดสินใจทีนี้ครับ ZhangYiming ต้องก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของ ByteDance ครับเมื่อเดือนพฤษภาคมของ2ปีที่แล้วคือ 2021 การลาออกจากสมาชิกคณะกรรมการคือ board member ในปีเดียวกันโดยปล่อยให้ทั้ง2ตำแหน่งเนี่ยตกเป็นของเหลียงหรูโปก็คืออีกคนหนึ่งที่ตั้งขึ้นมานะครับอายุ 40 ปีเพื่อนร่วมนักห้องในเวลาที่พวกเขาเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันสำหรับ ByteDance ครับย้อนกลับไปนะครับพวกเขาถูกก่อตั้งประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขนาด4ห้องนอนแล้วก็มูลค่าของเขาปรับตัวเพิ่มขึ้น11 เท่าโดยมี TikTok นะครับกับอีกอันหนึ่งคือโต้หยินเป็นแอปคู่นะครับของจีนเป็นดาวเด่นสร้างรายได้ให้กับ ByteDance สร้างแรงบันดาลใจให้กับธุรกิจที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วในประเทศจีนนะครับรายอื่นเช่นผู้ค้าปลีกนะครับ Shein Group เทอร์มูนะครับแล้วก็ PDD Holdings ในการก้าวสู่แวดวงอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับของสหรัฐอเมริกาที่เติบโตอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามครับความกังวลที่สหรัฐเขามีต่อเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของความเชื่อมั่นของบริษัทเหล่านี้เพราะหลายคนก็มีความเชื่อในโลกตะวันตกว่าบริษัทเหล่านี้ก็คือส่วนหนึ่งของอิทธิพลของรัฐบาลจีน ในขณะที่โจโซจีนะครับเน้นย้ำบอกว่า TikTok เนี่ยทุ่มเงิน 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางด้านของความปลอดภัยของข้อมูลนะครับโดยผู้บริหารของบริษัทพิจารณาแยกตัวออกจากบริษัทแม่ด้วยเช่นกันแต่แผนการนั้นถือเป็นไม้ตายสุดท้ายที่ตอนนี้จะยังไม่งัดออกมาใช้ทีนี้ Bloomberg Intelligence ประมาณการนะครับว่าลำพังธุรกิจของ TikTok ในสหรัฐเนี่ยมีมูลค่าประมาณสัก 40,000 ถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างไรก็ตามครับการขายหรือการแยกทางกับ TikTok นะครับจะเท่ากับการส่งออกเทคโนโลยีนั้นจะต้องได้รับการอนุมัติจากฝ่ายบริหารของจีนซึ่งนักวิเคราะห์ของ BI Mandeep Singh นะครับแล้วก็ Damien ไรท์เมิร์สบอกว่า ByteDance เองไม่น่าจะยอมสละแขนหรือ operation ของพวกเขาในสหรัฐง่ายๆ เพราะอัลกอริทึมตรงนั้นของพวกเขาเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับความร่ำรวยของธุรกิจ และ TikTok เองอาจมีฐานรหัสที่ใช้ร่วมกับแอปอื่นๆของกลุ่ม และการตรวจสอบที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการดักจับข้อมูล ก็เลยทำให้ TikTok นั้นอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบด้านผลิตภัณฑ์ ถ้าเทียบกับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียคู่แข่งในสหรัฐอเมริกาด้วยครับเฟิร์นฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ